รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุน Friend Trip ช่วงที่ 1 โดย Mazda 2 Sport Sedan ใหม่หรูได้ท้าทายด้วย เดินทางสู่ความรู้สึกพิเศษบางกอก Airways Asia's Boutique Airline HTC by SIS.
ฮัลโหลฮัลโหลพรัญยูถึงแล้วถึงแล้ว ขอโทษทีแป๊บเดียวออกมาเลยอยู่ข้างหน้าแล้วเราแค่นี้นะ
โอ้ มาช้าเนี่ย
เดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ notto สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพรัญยูค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนทั่วประเทศฮะเข้าสู่รายการเฟรนด์ทริปครับ
ใช่ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะวันรัฐธรรมนูญ แล้ว อะไรอะ อะไรอะพรัญยู
อยากให้รู้ว่าแต่งตัว art ไงให้มันเป็นศิลปะ
เอ้ยเพี้ยนมากกว่ามั้งเอาละค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ1เส้นทางกับ2มุมมองที่แตกต่างเที่ยวแบบใครจะเจ๋งกว่ากันระหว่างแท็กกับ
ครับ
notto ก็ต้องติดตามกันดู
แท็กแน่นอนวันนี้
วัน
ชัวร์
เอาละค่ะวันนี้นะคะสายศิลป์ at หัวหิน
สายสิน at หัวหิน
ถูกต้องวันนี้เนี่ยเริ่มกันที่เชอ
ครับ
นี่เป็นยังไง
ไม่ใช่เชอร์มานครับแต่เป็นเชอร์รีสอร์ท
ถ้าเชอมานั่นแท็ก <laughs> เอาละค่ะก็สำหรับเชอรีสอร์ทนะ
ครับ
ถือว่าเริ่มต้นของสายศิลป์เลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาถือว่าเป็นศิลปะบนหาดทราย
art บอกตรง
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปไหนกันกับเส้นทางสายศิลป์ at หัวหินเนี่ยก็ต้องติดตามมาดู
ครับแต่ว่าเดี๋ยวขอไปเอาของก่อนเดี๋ยวเราจะไปคันนี้
โอ้
แล้วเดี๋ยวมาแป๊บนึง
สำหรับเชอรีสอร์ทนะคะอย่างชอกระเชอเขามีความหมายเกี่ยวกับต้นไม้เข้าไปก็จะเป็นธีมแบบว่ามีต้นไม้เขียวๆเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปชมกันข้างในว่าเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันดูพรัญยูนะคะเขาก็เห็นว่าไปเอาของอะไรของเขาก็ไม่รู้
มาแล้วเรามาแล้ว วันนี้เราเป็นเด็ก art ถือ นี่เด็ก art นี่มีกีตาร์ด้วย เหมือนเอลวิสไหม ตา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 
เอาแล้วเอาลงมาทำไมเอาไปเก็บสิ
ก็นี่ไงกำลังจะเก็บขอยืมกุญแจหน่อยจะเอาของเก็บ
รถเขาอะมันเป็นแบบว่ารีโมทไงระยะรัศมีใกล้ๆแค่นี้กดได้เลยโอ้ยคราวที่แล้วก็ทีหนึ่งแล้ว แล้วจะอะไรเข้าไป
กีตาร์
ของเขาก็มีอยู่นั่นนู่นนี่นั่นน่ะ
ไม่เป็นไรรถมันใหญ่รถมันใหญ่
โอ้
ข้างนอกอาจจะดูเล็กแต่ข้างในอาจเอาโถง
ย มีจักรยานอยู่หรือเปล่าอ๋อเอาออกแล้วเอาออกแล้วเอาออกแล้ว
เฮ้ยจ้ะช่างมันเถอะ ไป
ข้างในเลย วันนี้พักห้องไหนอ่ะ
วันนี้เราพักห้องนี้ห้องกลาง
เอาเพื่อนแท็กมานี่ แท็ก นี่ไม่ใช่สระว่ายน้ำลงไปว่ายข้างล่างไป
พี่โตะ
อะไร
มันมีพลังอ่ะมันมีแรงดึงดูดจากฟ้าและมันเจอกันตรงนี้มันจิตวิญญาณศิลปะมันคือ art อะ
โอ้ยเหนื่อยแทน อะไรดูท่าทางแต่ง
นี่แต่งตัว art ไหม
ใช่แต่งตัวอาร์ต
นี่มันเพลงอะไรนี่มันเร็กเก้ใช่ไหมหรือว่ามันเพลงสกา
จริงๆนะคำว่าอาร์ตเนี่ยมันมีเป็นเส้นบางๆอยู่ตรงนี้กั้นระหว่างความบ้ากับคนปกติมันบางๆเส้นบางๆเองอยู่ที่ว่าจะข้ามหาหรือเปล่า
ไม่ วันนี้ธีม art ไงสบาย
ถูกก็ใช่ไง
แต่งตัวมาไง
ขนาดเรามาที่พักนี่เขายังมาที่พักที่เขาเรียกว่าเป็นศิลปะบนชายหาดอะเชอรีสอร์ทนะ
ได้ข่าวว่าสัญลักษณ์เขา เหมือนกันนั่นน่ะสัญลักษณ์
อ้าวก็มันของพระรันยูสัญลักษณ์นะ
มันต้องน่ารักใช่ไหม
น่ารักมากๆควาย ควายมองเขามีที่มาที่ไปชื่อแถวนี้เขาเรียกว่าบ้านบางควายเขาก็เลยเป็นสัญลักษณ์ก็คือมีสัตว์ที่เป็นควายจริงๆเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะ
ครับ อ๋อ ถูกต้อง
แบบไถนงไถนาก็ใช้ควายนะเมืองไทยอ่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่ได้รับรางวัลด้วยเนี่ย
Thailand Boutique Award เกี่ยวกับการออกแบบถ้าจะมางานศิลป์ที่พักต้องมาที่นี่เลยแบบว่า architect เนี่ยนะสถาปัตยกรรมโอ้ยเหนื่อย <laughs> วันนี้ก่อนที่เราจะไปเดินทางสายศิลป์ของเราเนี่ยเราพักกันที่นี่
พักกันที่นี่เลย
นี่มี2ห้อง
ขอเลือกก่อน
โอ้
เอาห้องติดทะเล
เพราะ
เพราะว่าเราจะไปหานางเงือกน้อย
เข้าใจคิดจินตนาการ
แล้วตัวแนวไหน
แบบขอสัมผัสบรรยากาศแบบต้นไม้เขียวๆเพราะว่าชอบ
โอ้นี่ เขาใหญ่ไปเขาใหญ่เลยเขา
ก็เพิ่งไปกันมาเขาใหญ่
อาจจะ
อันนี้ขอแบบว่ามีทะเลแต่ว่ามีสวนน่ะไปดูกันเลยมา
ครับซ้ายไป
มา
ไว้พาผู้ชายเข้าห้อง
เป็นยังไง ห้องน้ำอยู่กลางห้องอ่ะเป็นไง outdoor เป็นแบบว่าทะลุผ่านมาตรงนั้นตรงนี้
ก็งั้นน่ะ เอา มีหมอนส่วนตัวด้วย
สวยงามเป็นสวนพรัญยูขอถ่ายรูปให้หน่อยนิดนึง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 แอปตรงนี้ใหญ่ปะ
โอ้ยภาพชัดมากอะ
เอาระดับนี้
ภาพแหลมเลยอะ
4.3 นะหน้าจอระดับเขามันต้องอย่างนี้เต็มเต็มอุ้ยพลัง บรรยากาศเป็นยังไงสุดโอโซนท้องฟ้าแสงแดดต้นไม้ใบหญ้า โอ้ยเดินนี่มาดูบ้างสิกำลังชื่นชมธรรมชาตินี่ดูสิ นั่งอย่างนี้นี่อาบน้ำแล้วก็แบบว่ามองท้องฟ้าขึ้นมาใช้จินตนาการแบบศิลปะแล้วก็แบบว่าไปเดินช้อปปิ้งหาซื้อสินค้าเข้าคอนโดที่เป็นสินค้าเป็นงานฝีมือธรรมชาติสิ
อันนี้อะไร เพอเจอร์ นี่เพอเจอร์ตลอดเลย
ขุดหลุมฝังตัวเองไปเลยเพราะว่าห้องเขาอะชนะเลิศแน่นอน
สรุปว่าเอาห้องนี้ฮะ ไม่เปลี่ยนแล้วนะ ไม่เปลี่ยนแล้วนะเดี๋ยวคอยดู
ทะเลก็คือทะเลพรัญยู
ถ้าเป็น Facebook นี่กดไลค์ประมาณ100 รอบอะ
แล้วก็จะอัพเฟซบุ๊กอะไรก็ว่ากันไปพรัญยูก็
เป็นไงชิลไหม
โอ้วิวดีมากจริงๆพลันยูนี่ยกให้ค่ะ
ชิลไหมครับ อยากเปลี่ยนห้องไหม ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า
เออ ดูดี
มีแม่น้ำที่ลอยอยู่เองเฉยๆ
เป็นสบู่จะได้ไปชะล้างนู่นนี่นั่นใจเดียว
เอาหยิบเหมือนกันอีกใจเดียว
อ่ะเฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ
สนับสนุน Friend Trip ช่วงที่ 2 โดย Nivea Body Intensive Milk Deep Repair เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจกาแฟ Nature Gift The Sorcerer Apprentice วางแผงแล้ววันนี้ DVD และ VCD โดย MVD
เอามา ห้องเขา พร้อมยัง
พร้อมพร้อม โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับห้องนี้หรูหราอลังการมันเหมาะกับคน art อย่างเรา อยากจะบอกว่าที่นี่ผมไม่ใช่ทีวีนะครับ
เอาทำไมอ่ะ เปิดแอร์เหรอ
ไม่ใช่ที่นี่นี่ครับดูครับ
จอโปรเจคเตอร์
จอโปรเจคเตอร์ครับนี่
คือ
แค่กดปุ๊บลงมาปั๊บ
โอ้โหนี่นั่งดูหนังกันเต็มตา
หยุดก่อนหยุดก่อน My Bed ของผมครับ
My bed บ้าง My room บ้าง
นุ่มๆครับนุ่มๆแม่เป็นไงครับไฮโซไหมครับ
นอนสบาย
เวลา notto เลือกอะไรก่อน notto จะไม่ได้สิ่งที่ notto ต้องการ เป็นไงชิลไหม
โอ้วิวดีมากจริงๆพลันยูนี่ยกให้ค่ะ
ชิลไหมครับ อยากเปลี่ยนห้องไหม
ไม่อะเพราะว่าเราเป็นคนที่มีแบบว่าค่อนข้างชัดเจน
ชอบเขียวๆ
ชอบอะไรเขียวๆเป็นธรรมชาติปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้ยิ่งตอนนี้โลกร้อนนี่เราจะต้องปลูกต้นไม้กันชอบแบบนั้นแต่ยอมรับค่ะท่านผู้ชมว่าห้องของพรัญยูเขาสวยจริงๆเลือกไม่ผิดจริงๆ
ชอบอะไรเขียวๆ ครับ ครับ ถึงเวลาของแท็กแล้ว
ของนาโตะ
ของแท็ก
แล้วเดี๋ยวจะไปซิคาด้ามาร์เก็ตคือนาโตะจะได้ไปช้อปปิ้งของที่เป็นของศิลปะ
คือแท็กจะไประบายศิลปะครับแท็กจะไปวาดศิลปะแท็กไปซื้อศิลปะติดบ้านครับจะไปดูความ art ที่นู่นครับจบไม่ต้องพูดมากเป็นผู้หญิงอยู่เฉยๆไม่ต้องเถียงด้วยหยุดอยู่ตรงนี้ไม่พูด
พลันยูเพื่อนมา
แล้วตอนนี้นะฮะแท็กกับ NOTTO นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมาที่ซิกาด้ามาร์เก็ตครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับซิคดะ
คือเราจะมาทำงานศิลปะครับ NOTTO เราจะไม่มาช้อปปิ้งเราจะดูศิลปะมาดูของครับ
พรัญยูเข้ามาที่เนี่ยแบบบรรยากาศชิลๆมีของ handmade แนวแนว
มากินข้าว
art art มันต้องมาซื้อของกลับบ้านไปเดินเป็นเพื่อนกันนิดนึง
ไม่แยก
เผื่อซื้อของเยอะแยะจะได้ช่วยหยิบช่วยถือ
no ฉันไม่ใช่คนถือของให้เธอ
สุภาพบุรุษ
ฉันไม่ใช่สุภาพบุรุษของเธอ
ไปเหอะนาเพื่อนกันนิดนึง เห็นไหมเขามีป้ายบอกทางมาเนี่ยย่านเนี้ยจะเป็นของ
อะไร
NOTTO นะ à la mode โซนเนี้ยจะเป็นโซนช้อปปิ้งของที่เป็นแบบว่า art art อะไรพวกอย่างนี้อ่ะ à la mode จริงๆเผื่อว่าจะซื้อฝากผู้หญิงไง นี่ I love you พลันยูสบู่
สักคน
อารมณ์ดีเนาะ
I love dad
อันนี้ควรเลย
ผมรักพ่อเดลไลน์มีด้วยเหรอ
เดี๋ยว หาที่เหมาะกับแท็กเดี๋ยวหาที่เหมาะกับแท็กอีก
จริงเหรอจริงเหรอ ใคร
อ่ะอันเนี้ย
อันนี้ของงามๆเลยของงามๆให้ท่านผู้ชมได้ ยิ้มเลย ของงามๆเลย
พลันเขาก็มีอาการอย่างเงี้ยประจำนะคะ
5 4 3 2
หลงรัก อันเนี้ยคือจะให้พลันเอาไว้แล้วก็ควรที่จะไปแบบว่า
เออ
ทำให้มันได้ตามอย่างนี้แล้วปัญหาเรื่องความรักจะไม่มีเลยถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังและเป็นสบู่จะได้ไปชะล้างนู่นนี่นั่น
เออ อ่ะ
ใจเดียว
เอาหยิบเหมือนกันอีกใจเดียว
อ่ะเฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ
ตาจมูกสิวปาก
งานศิลปะไม่มีอะไรผิดอยู่แล้วมันเพียงแค่เล่นระบายจินตนาการลงไป
ก็นี่ไงก็ บอกให้นี่ไง
อะไร ทำไมอ่ะ
ทำงานเขาพังไอ้บ้า
พอ เขาไม่จ่ายตังค์พี่เขาเลยเหรอ
ไปก่อน
ดูดีนะ ท่าอะไรเหรอ อ่ะก็ให้พรัญยูเขา
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า
ดูด
ก็มีแม่น้ำที่ลอยอยู่เองเฉยๆ
ี
ไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย
เชียร์ลีดเดอร์เก่า
ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเธอว่าห่างไกล ดาวไหนไหนก็อยู่ไกลกันถึงนั้น ดาวของเธอก็ฉันว่าก็เหมือนกัน แสงนั้นยัง
ท่าน่าเกลียดว่ะ ไปได้เรื่อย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  สดชื่นมากๆน้ำตาลสดอย่างเงี้ย
สดชื่นมากๆโอ้โหตักน้ำมะพร้าว
หอมมาก ล้างหน้าหรือยัง
กินเสร็จล้างหน้า เดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวพาไปวาดศิลปะ
เมื่อกี้ไปก็ไม่รอด
ไปไม่ได้ภาพมันเล็ก
อ๋อตรงงานใหญ่ๆแบบวาดลงหัว
ใช่มันต้องใหญ่
ใช่
ๆช่วงหน้าเดี๋ยวเจอกันดีกว่า
เอาละค่ะช่วงหน้าเจอกันค่ะ ไหนดูสิ
ยังแป๊บนึง
ดูจากเงาข้างหลังมันไม่มีตานะ
มีตาเลยเหรอ
หรอ
เออ